เราก็รวยแล้ว
มึงมาจากสมัยไหนนี่
เอาอะไรมารวย
สมัยแรกเลยอะ
โอ้โห บางละจันเลยไหมเนี่ยสมัย
ใช่บางละจันเลยอะ100 เดียวอะไม่ซ่อมโคตรถูก100 เดียว
ตอนเนี้ยนะข้างนอก400เลยหมูไป500หมด
ใช่หรอ
จริงเนี่ย300
แล้วไก่อะ
ไก่ก็500แล้วครับ
มีพวกเป็ดไหมครับ
แล้วเป็ดอะ
อ๋อเป็ดลงรถหน่อยครับลงรถหน่อยครับลงรถหน่อยครับ
ที่ทำไมต้องลงไว้
ไปงานวัดกันที่รักไปงานวัดกัน
เอ้ยมองไม่เห็นก่อน ไม่เห็นนะ
นี่นะ
ไม่เห็นนะ
ครับเฮีย
ไม่เห็นนะ
ครับเฮีย
ต้องไปแล้วต้องไปรังสิต
เฮ้ย
เห็นแล้วมองเห็นแล้ว
อะไรดีเฉยแมนดูดิ
ฮัลโหลค่ะว่าไงคะ
ไปไหนครับไปรังสิตไปหาใครครับ
มองเห็นแล้วมองเห็นแล้วจ้า
พี่เหรอโอเคแต่ไป
หาใครรังสิตวะ
หายแมวไงไอแมวอยู่รังสิต
ใช่เหรอ
ฮัลโหลที่รัก
จ๋า
เขาไม่วอนอ่ะ
ไปสิ
ที่รักเห็นเขาแล้วเหรอ
มองเห็นแล้ว
วิ่งสุโขทัยโอ๊ยใช่เปล่า
ไม่เห็นแล้วนี่ไง
โอเคที่รักพาเขาไปเปลี่ยนชุด
ยาว
ไปปะไปแล้ว
พาเขาไปเปลี่ยนชุดข้างล่างอ่ะ
ได้2 นิ้วเออ2 นิ้วมันพิมพ์ว่าอะไรนะ P E A C E P E A C E แทนท่าหกกัน P E A C โอเคอันนี้ดีขึ้น ถ้ากดอกมันกดได้เลยเนี่ยฮะนี่มันกด
ไม่ได้ค่ะ
ชีเพชรได้เลย
อันนี้มันมีฟรีนะคะในร้านค้าทั่วไป
เหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้แบบไม่ฟรี
เกงขาว
มีหรือเปล่า
ไม่มีฮะไม่มีเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วคนอื่นมีหรือเปล่าอยากเห็น
ลองถามคนที่มีดูค่ะ หมอไม่มีนะหมอไม่มีตังค์หมอเปิดได้แต่เกลือน่ะ
ได้แต่อะไรนะครับ
ได้แต่เกลือน่ะ
ได้แต่เกลือ
หมออยู่ไหนใช่ค่ะ ค่ะ หมออยู่นี่ฮะ
ไอ้นี่ไอแวนมันเสียวแต่เมื่อไหร่ไอเฮีย
ไม่รู้มัน
ไปแต่ว่ามันมาเยอะแล้วเขาก็ฉีดซ้ำเพราะว่ามันฉีดไม่เข้า
ไม่เคยสอนมันเลยนะ
เฮียหรือเปล่าได้เฮียมาหรือเปล่า
ตัวเฮดอ่ะ
อยู่ไอเฮียเยอะอ่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ไหววะ
ไม่ได้เร่งครับผมยังไม่ได้เร่ง
ไม่ถึงถ้าคนอื่นนะไม่ถึงถ้าคนอื่นนะเร่งนะคะ นามิวันหลัง
มึงมีเงินเท่าไหร่ในเนี้ย
มี20,000
ไอ้เหี้ยพี่สาวกูก็รวยจัดเลยทีนี้อะ
ใช่รวยจัดเลย
พี่สาวมีเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ว่ากี่แสนอะ
ไม่รู้อะ
เออจะกี่แสนไม่รู้อะ เอาเดินไปทำอะไร
อะ
เดินไปทำอะไร
มาให้พี่ดูเฉย
อ๋อ
ใครสอนบทบาทเสี่ยวให้มึงเรียกว่าจีบอย่างงี้วะถามจริง
ทำไมอ่ะผมไม่ได้จีบ
มึงจีบหญิงให้พี่ดูคนหนึ่งดิ
เอาพี่
เฮียเที่ยวเปล่า
เฮ้ยเอาเลยเราก็เท่
โหรถโคตรเท่ไปขโมยเข้ามา
อ้าว
ไม่รถยืมหลานมาหลานมันเปิดโอ้โหเปิดแบบเปิดโหดเกินอ่ะ
เออเท่จัด
แม่งเปิดวันหนึ่ง3 คัน4 คันอย่างเงี้ยเฮีย
เท่จริง เท่จัด
รถ NG ป่ะน่ะ
เฮ้ยจริง
เดี๋ยวนามิ
นามิ เออคุณ มีบอยครับเปล่า โอ้โหครับมีบอยเปล่า
โอ้นะแวน
มันดีมัน15 นาทีอะวอลใหม่ อุ้มเขาไปหน่อย ให้เขาถอดสูทก่อนไหมอุ้มได้ไหม
ทำได้
ไม่ใช่ไหม
อันนี้ไปไหนไปที่วอ
ไม่ตอนนี้พักวอ 15 นาที
แวนโอโอหน่อย
พักวอ
โอโอกูหน่อย
เออไปเลยอ่ะ
มันจะมีดีเลย์
เอ้ยหนูก็ทำตามวิธี
เอาแล้วควันขึ้น
แล้วควันขึ้น
ไปอูเกาอูเกาพี่
แล้ว
อูเก่า
ใช่อูเกา
อูเก่าแล้วอ๋อโอเค
คือฝั่งหนูมีแค่9 20 บวกเลยอ่ะ มัน ถามว่ามันเล่นแล้วมันสนุกไหมมันสนุก แต่เราไม่มีโอกาสชนะหรอก
พี่ลีนจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไม่ได้ร้องไห้เพราะเมื่อกี้ก็ต่อยตายไปตัวหนึ่ง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ค่อยเก่งอ่ะพี่โทนี่สอนมาใช่ไหม
ไม่โดนนวด
ไหวเนาะไม่รู้ว่าได้ใครเหมือนกัน
ขับรถโคตรพีทีเลย
ใจถึงไม่มีคำว่า PG เอาง่าย
ใช่ค่ะ
มาไงวะเนี่ยมาไงวะ
ช่างคันไหนไม่ให้เก็บเลยวะ
โอโอมาเฮียดิ
ไม่มีอ่ะไม่มีพีจีอ่ะฮาร์ดยังชอบอยู่เลย
เออไม่มี
โอ้โหโอ้โหนั่นที่รัก
ฮาร์ดยังชอบ
พี่เข้าใจไหมว่ามันไม่มีใครทำพี่เข้าใจไหม มันไม่มีใครทำแบบที่พี่ทำคนก็เลยงง
จริงๆไม่น่ารอดลงมานะถ้ามันกิ้งลงมา
ไม่ได้กิ้งผมลงบันไดมาครับโอ้โห
คุณต้อง คุณช่างมันมีบันไดตรงนั้น
เท่าไหร่ครับช่าง
300ครับกระเป๋า75ครับ
เออช่างเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ร้านเดียวแล้วเหรอใช่ปะ
ไม่ละครับราคามันอัพแล้วครับผม
อ๋ออัพแล้วเหรอ
คนเขาก็รวยแล้ว
มึงมาจากสมัยไหนนี่
เอาอะไรมารวย
สมัยแรกเลยอะ
โอ้โห
หาเงินเหมือนเดิม
บางละจันเลยไหมเนี่ยสมัย
ใช่บางละจันเลยอะร้อยเดียวอะไม่ซ่อมโคตรถูกร้อยเดียว
ตอนเนี้ยนะข้างนอก400เลยหมูไป500หมด
ใช่หรอ
จริงเนี่ย300
แล้วไก่อะ
ไก่ก็500แล้วครับ
มีพวกเป็ดไหมครับ
แล้วเป็ดอะเป็ดอะ
อ๋อเป็ดลงรถหน่อยครับลงรถหน่อยครับลงรถหน่อยครับ
พี่ทำไมตลกไว้
ไปงานวัดกันที่รักไปงานวัดกัน
ที่ไหน ไหนมา
ทันเดอร์บอกเขานี้อยู่ตรงไอ้เขื่อนอะเขื่อนนี้เขื่อนข้างๆตลาดอะอะไรวะ401
เอาให้ละเอาไป เอาหนึ่งเห็นไหมอุ้ย
อุ้ย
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 ขอโทษทีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ้ยโทษทีครับ
สะใจแล้ววะ
บอกให้พวกเราไม่ใส่ชุด ที่มีพวกไอ้โต้ต้าคุมผมกูบอกให้พวกเรากระทืบ จริงคนอย่างเราโดนกระทืบเว้ย แว่นแว่นอยู่ที่นี่ปะใช่ปะวะ
อยู่
อยู่หมดเลย
ยิงวันนี้ด้วย
บิลลี่มา
ใส่เกงนี้ด้วย
ขอโทษค่ะ กอดใคร
กอดก็ไผ่
อ๋อ ตกใจหมดเลย
ก็ไผ่ว่าก็ไผ่เดินออกมาเดี๋ยว
ไม่ได้ด้วย
ไปบัง
เฮียละกู
เกงไหนบิลลี่
อันนี้สี
นี่เกงใหญ่
ไม่เห็นนะ ไอ้สี
ชวนฟ้ามาแต่งได้ปะ
ๆโอ้ไป
น่ารักชะมัด
อันนี้หรอ
ครับเฮีย
หนูอยู่ที่นี่มาหนูยังไม่เห็นมีใครเขาขับรถพิสดารเลยอะตรง
ก็ว่าทำไมตอนที่พวกเอามาแล้วฮะมันชอบ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ขับเขาขับไม่ได้
ได้ครับเฮีย
เฮ้ย
ๆน้อยคนที่เขาจะขับอะแต่ไม่มีใครอะที่มันจะทำ
แต่ที่นี่มีมอเตอร์ไซค์อ่ะคนทำอะไรก็ใช้มอเตอร์ไซค์หมด
ใช่ที่นี่มีมอไซค์
อ่า
ตำรวจก็มีมอไซค์
ใช่
นี่มาทำหอยเหรอ
งานวัด
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยพี่ก้าโทรมาเปล่า
ใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่า ฮัลโหลที่รักวันนี้เขาไม่ใช่กี่โมงอ่ะ
โอ้ยไอ้แว่นไอ้สัตว์ร้อนแล้วมึงไอ้เหี้ย
ครับเฮีย
เฮ้ย ตลกตลกตลก มึงจะเราน้องกูมากเกินไปละไอ้แวน โอ้โห แวน
เชี่ยสุดจะไว้สัตว์
เออ
โคตรสุดเลยครับเฮีย
เฮ้ย เดี๋ยวร้อนนะมึง เหมือน
เนี่ยเดี๋ยวประมาณ3 ทุ่มคนจะเยอะ
อ่ะอ๋อเพราะมันนั่นใช่ไหมมันลอยกระทง ใช่เปล่า
ใช่
อ่ะเราตรงไหนฮะน้ำอยู่ตรงไหนข้างหลังปะ
โน่นตรงโน้นตรงโน้นตรงไป ตรงไปเลย
ตรงไปเลย
โน่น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 ทางโน้นทางโน้น เอ้าตรงไปทางโน้น
ก็ โอเค
โน่นโน่นทางโน้นเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยว
ไม่ใช่
เลี้ยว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 
ว่าไงน้ำมันตรงโน้น
ไอ้แต่ก็มีกระทงอันนี้
นี่มันไม่ใช่กระทงกระทงอยู่นี่อยากเห็นกระทงไหม
ไหน
แต่ราคากระทงมันแพงนะอย่าเพิ่งไปกดใช้มันล่ะ
อาทางกระทงเท่าไหร่อ่ะ
นี่ไงกระทง
มันเท่าไหร่
กดใช้มันเชียว10,000
โอ้โห
10,000แล้วก็เพชรแล้วก็ทอง
ซื้อก็ทำไงครับเฮีย
มันไม่มีขายมันต้องค้าเอง เวลาใช้มันจะถือที่มืออ่ะแล้วก็ลอยลงไป
ถ้าเป็นประเทศ
อ้าวก็ลอยก่อนก็ได้นี่
ดูทรงโดนแทงไปละ
ใช่ป่ะ
มันยังไม่เปิดมันยังไม่เปิดวงให้เราลง
อ๋อ
มันจะนับรวมตอน3 ทุ่ม มีโคมไฟด้วยนะ
อ๋อใช่ถ้าชวนมาลอยโคมไฟแล้ว
มี
ถ้าบอกว่าหญิงบึ้มเลย
มีพูดด้วยครับเฮีย
โดดไม่ขึ้น
อ้าวแยกจากมือเหลือมึง
คนเหรอ
แยกจากมือเร็วจังมึง
โทษครับเฮีย
เออไม่เป็นไร ไอ้สัตว์
ถ้าพี่จะอยู่ลอยกับหนูก็เก็บเอาไว้เลย
เขาไม่ได้อยู่ชัวร์
ใช่ต้อง3 ทุ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูลอยกับทันเดอร์ เห็นกระดาษแล้วใช่ไหม
อย่าหาแซวอย่าหา
เห็นยัง
ตลาด
กระดาษเก่าอ่ะกระดาษเราอ่ะที่มันเป็นฮาโลวีนเห็นหรือยัง
อ๋อเขาไม่ได้ดูอะไรเลยไปดูไหม
ไปดูกระดาษสิ ที่นี่ว่าอลังการแล้วกระดาษแม่งอลังการกว่าเยอะเลย
ไม่ได้ไปรอด้วยเยอะไอ้แวนเราก็ไม่อยู่นี่หรอกเนาะ
ใช่ครับ
แต่เชอร์น่าจะอยู่ปะ
เธออาจจะอยู่
เออน่าเชอร์น่าจะอยู่พวกเชอร์พวก
แล้วพี่จะไปไหน
เราน่าไปฮาโลวีนที่นู้นมั้ง
เขาก็อยากไปเหมือนกันแต่เขามีวอ
ใช่ฮาโลวีนที่นู่นน่าสนุก
ฉันก็อยากแยกร่างไปทั้งสองเลย
เขาจะพยายามเข้าแต่เขากลัวว่าเขาเข้า3 ทุ่มแล้วคิวมันเต็มไม่ใช่อะไรเลยใช่เข้าไม่ได้
ไม่ก็คอมาแค่นั้นแหละพี่โทรบอก
มาเดี๋ยวเฮียจัดให้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่
เราเล่นเครื่องเดียวกันไม่ต้องคอเล่นเครื่องเดียวกันครับเล่นเครื่องเดียวกัน หยอกหยอก
ไม่แต่เมื่อกี้
แต่เมื่อ
แต่เมื่อกี้ทำไม
แต่เมื่อกี้ใช่พิการเปล่า
ใช่แหละ
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่ลินอยากเปิดเผยความจริง
อ้าว
อุ้ย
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 ไม่เป็นไรหรอก
กลับเหมือนเดิม
สามแค่300
พังง่าย
เฮ้ยโอ้โหดูดิ มันตูมเลยขนาดนั้นอ่ะ
พังแล้วเห็นไหมเขาบอกแล้ว
พังเลย
โอ้โหกูเก่า รู้ว่าพี่ตอนที่ผมทำงานตอนนั้นอ่ะผมแค่ขับรถเฉยๆอ่ะ ไอ้เหี้ยพังไม่ได้ชนเลยนะไม่เคยชนสักนิด
เป็นรถที่พังง่าย
ได้ข่าวไอ้สองมาไอ้แวนตามหาดิ
ใช่เหรอโพสหาไปดิ
โพสหาดิ โหจะไปนู่นกาด ฮาวีนเราตายแล้วเกิดด้วยสนุกแน่มึง
โอ้ยไม่ได้แน่เลย
เราได้สนับแล้วด้วยนะโอ้โหได้ใช้สนุกแน่
แค่อาวุธได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ เราได้ไม่ใช่เหรอ
แค่อาวุธได้ด้วยเหรอ
ใช้อาวุธได้ใช้อาวุธได้
ที่ไหน
ไปไหนอ่ะ
เราต้องไปในทางที่ไม่ปกติแล้วไอ้แวน โอ๊ย
ก็ที่แหละ
เฮ้ยดูยี่สองคนตีด้วยพี่อาจจะวิทย์ดิ
ไปไม่ถึงวะถ้าไปไม่ปกติไปปกติก่อน
พี่ดูยี่สองคนตีน
ทำไม
ทะลึ่งจัดพี่อ่านทวิต
ไอ้แวนระดับ
เออไม่เป็นไรพี่ หน้าอู่ ดูยี่สองดิตลกปะ
ดันได้ไหน
ชื่ออะไรอเมริกา โอ้ยบอสกูเป็นเด็กเข็นรถซะงั้น
ครับเฮีย
คิดถึงจังเลยครับ พี่จะยืนเล่นโทรศัพท์กลางถนนไม่ได้นะ
กันครับ
เออไอ้
ไอ้
คนอะไรยืนเล่นโทรศัพท์กลางถนน
มีคนส่งรูปมาให้ผมดูป่ะ
เฉยเลย
แล้วตามช่างดีโอ้โห
ไหนรถอ่ะ ไม่เห็นมีรถเลย
นู่นครับ
ช่างซ่อมรถหน่อยครับ
มันพังน่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนะ
โอ้ยเด็กเห็นรถไปดิไปล้อมัน
เดี๋ยวพี่ตรงเนี้ย
เด็กเห็นรถเด็กเห็นรถ
เอ้ยแวนมึงเข็นดิ
เด็กเห็นรถเด็กเห็น
ไอ้โต้มึงเข็นรถดิ
เห็นทางนั้น
ครับได้เออได้ครับเฮีย
เออมีคนส่งมาให้ดูแป๊บนึงนะอุ้มเขาไว้หน่อย
นี่ไงถึงแล้วมึงเขาจะไม่มาซ่อมให้เลย
เลี้ยวขวาสิ
อุ้มเขาก่อนอุ้มธรรมดาให้เขาก่อนคอบักอะ อุ้มธรรมดาที่
อ๋ออุ้มธรรมดาโอเค
โอเคพอแล้ว มามะ
มัน
ที่รักเขาเก็บแมวได้ที่รัก
เป็นรูปที่นั่นมั้ง
เขาเก็บแมวได้
ใช่แมวฟ้า
ใช่เอาเข้าบ้าน
เป็นรูปที่มีคนส่งมาในเพจ
แวนเก็บแมวได้แวน
ช่างกระเป๋าแล้วครับ
แวนเก็บแมวได้แวน แวนเขาเก็บแมวได้แวนดีนี่ไง
ไหนอะ ตาแมว
เจ้าแมวของมี
ตาแม
ช่าง
ว
ช่างกระเป๋า
ไม่
อันหนึ่ง
ไอดี
ตอนนี้ไม่เป็นกวินแล้วอ่ะตอนนี้เป็นแมว
เอ้ยอย่าเพิ่งเอาเดี๋ยวอะไรอะ แต่ เอ้า
ค่ะขอบคุณนะ
เอาเฮียแล้วมันข้อความอยู่ตรงไหนวะ เอาข้อความไม่เจออะ ที่หมายทุกคนมันเป็นเพจแบบใหม่อะ แล้วข้อความมันจะแบบไหนอะ
ไปกระลาดแวน
ขนาดไหน
กระลาดเก่าอ่ะกระลาดเราเลยอ่ะเอาง่ายๆว่ากระลาดเรา
เอาได้เนี่ยได้ละ
กระลาดเราอ่ะ
เราเป็นคนสร้างเหรอ
เฮ้ยให้เปรียบเทียบยังไงแล้ว
นี่ มีคนส่งมา
เดี๋ยวข้าก็ต้องสลบอีกคน วอยังวอเลยอ่ะ เหนื่อยใจเลย ดูดิสวยเปล่าแวน
โอ้ย
เอ้ยที่รักเขาเห็นแล้วรอบเนี้ย
เห็นอะไร
เห็นบ้าน
เห็นปะ
เอ้าตอนนั้นที่เราไม่บ้านเหรอ
เห็นปะเห็นปะ
ที่ที่ไหนอ่ะ
ใช่ที่รัก
กระเป๋า
อุ้ย
เออ
มันมีสามสีครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูให้ แล้วก็มีอีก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 
มิลิน
หืม
กินเปล่าเราเป็นข้อสอบ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
นี่นี่
เฮ้ยเขาขึ้นไม่ได้
นี่ นี่
เรามีข้อสอบ
โซนสีนี้ไม่ค่อยสวยเอาสีนี้สวยกว่า
แม่งเอาจริงถ้ามันมีถ้ามันมีโต๊ะตรงเนี้ยแล้วแบบอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเรามีข้อสอบจริงอะ
หมดแล้วมั้ง
เหมือน
อ๋อมีรูปอยู่เนาะ
เออ
นี่นี่
แม่งคล้ายๆว่ะร้าน
มันสวยมันมีข้างในอีก
ใช่เหรอ
เออ
ไปยังไงอะ
แต่เราเข้าไปข้างใน
นี่เป็นรูปนี้
ไม่ฝั่งนู้นนู่นเองจะจอดรถทิ้งไว้ไม่ล็อกเหรอแวน
ช่างมันเถอะไอ้แวนบอก
ดูขโมยนะโว้ย
แล้วไงวะ